วันศุกร์รายงานตัวได้เลย วันสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ รักจะเป็นยังไงเอ่ย เกิดสถานะไหนอะไรกันบ้าง คนวันศุกร์มีแฟนไหมโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือเป็นอย่างไร Energy ของ Romance Angel ก่อนนะ วันศุกร์โสดมาทั้งชีวิตแล้วค่ะ มาเผื่อจะเจอเดือนนี้นะ ไหนมาลุ้นมาลุ้นงานความรักในเดือนมีนาคมจะเป็นยังไงเอ่ยไพ่อยากบอกว่าอะไร ไอ้ยะ Reconciliation แปลว่าใครรอคนเก่าจะ energy มันมาแล้วนะ เหมือนคนวันไหนนะจำไม่ได้ คนเก่ามีโอกาสกลับมา หรือเราจะคิดถึงคนเก่าๆ energy มันค่อนข้างจะเป็นหลายวันเหมือนกันเนาะ เพราะว่าดาวศุกร์เดินถอยหลังในเดือนมีนาคมค่ะ พูดตั้งแต่แรกนะ ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมเลย ถ้าเกิดเราไม่รอคนเก่า มันก็จะเป็น energy ที่แบบ เอ้ย ก่อนหน้านี้เหมือนจะ move on ได้ละ อยู่ๆช่วงเนี้ยเอาอีกละ คิดถึงคนเก่าอีกละ กลับไป move on ไม่ได้อีกละ อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นไปได้ หรือมันมีโอกาสที่คนเก่าๆจะกลับมาจริงๆ แฟนเก่าคนคุยเก่าได้หมด หรืออาจจะเป็นเพื่อนเก่ากลับมา reunion ทักทาย แล้วก็ทำให้เราได้สานสัมพันธ์กันมากขึ้น สนิทกันมากขึ้นก็ได้ แต่ถ้าเราไม่รอคนเก่าเลยไม่ค่ะ อีฉันไม่เอาความสัมพันธ์เก่าๆใดๆทั้งสิ้น ฉันขอตัด energy ก็บอกตัวเองเลยค่ะ มันจะมีโอกาสที่คนเก่าๆในเชิงที่คุณเคยอาจจะเจอเขาในอดีตชาติเนอะ กลับมาเจอกันก็ได้ เราจะรู้สึกผูกพัน คุยกันแล้วทำไมมันคลิกจังเลย แบบเพิ่งรู้จักกันเองแบบ3วันรู้สึกแบบสนิทอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าใบนี้มันจะลิงก์กับคุณยังไงบ้างนะคะ คนวันศุกร์นะ คนวันศุกร์นะจ๊ะ The Tower นี่ไง คนที่เราไม่คาดฝัน คนที่เราไม่ได้คิดว่าเขาจะกลับมา อยู่ๆก็กลับมา ไอ้คนเก่าเนี่ย ไม่รู้คนเก่าไหนนะ สมมุติถ้าเรามีคนเก่าหลายคนก็ไม่รู้คนเก่าล่าสุดหรือคนเก่าเมื่อแบบก่อนหน้านั้นนึกออกปะ เป็นไม่ได้ทั้งหมดนะ ถ้าบางคนมีหลายคนก็จะคนเก่าคนไหนคะเนี่ย ก็รอลุ้นนะ แล้วมาบอกเปิ้ลด้วย หนึ่งไม้ นี่ไง จริงๆด้วย มันจะมีคนเก่า 2ถ้วย โอ้ย สมเป็นวันสุดท้ายค่ะ จบแบบ finale นะ คนวันศุกร์บอกเลยว่าจบแบบ finale 1ถ้วย โอ้ยตายยิ้ม ไม่ได้เกิดวันศุกร์นะคะ แต่รู้สึกดีด้วย 2ไม้ อะ โอเค 1ไม้ 2ไม้ 2ถ้วย เลิศ The Tower ไพ่ดีหมดเลย คนวันศุกร์ ถ้าคุณเป็นคนโสดแบบโสดสนิท คุณจะพบรักแบบกระทันหันค่ะ คนที่เข้ามา คือคุณไปชอบเขาหรือเขามาชอบคุณหรือชอบกันทั้งคู่ก็ได้ มันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่นะ เปิ้ลบอกเลยว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นคนใหม่ๆเลย ที่คุณไม่เคยเจอ แล้วคุณไม่คาดหวังด้วย แล้วอยู่ๆก็มีการสานสัมพันธ์กัน เจอได้จากทุกที่ ไพ่ไม่ได้บอกว่าเจอแบบไหน แต่เขาบอกว่าเจอแบบคุณไม่คาดฝัน คุณไม่ได้คาดคิด อยู่ๆก็เฮ้ย อยู่ๆก็ in love อยู่ๆก็ปิ๊ง อยู่ๆก็กลายเป็นความรักเฉยเลยอะไรเงี้ย เพราะว่าอย่างที่เปิ้ลบอกว่า reconciliation นะ มันไม่ได้หมายถึงคนเก่าอย่างเดียว แต่มันหมายถึงคนที่คุณเคยมีความผูกพันกันในอดีตชาติก็ได้ พอมาเจอกันแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมมันเข้ากันจังเลยอะ ทำไมเรารู้สึกคุ้นหน้าคนนี้จังเลย เป็นไปได้ทั้งหมดนะ แต่มันก็มีแนวโน้มเหมือนกันว่าจะเป็นรักทางไกลก็ได้นะ หรือคนเก่าๆกลับมาได้ไหม ได้จ้ะ แต่มันจะเป็นการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่เนาะ ก็คือนับหนึ่ง ไม่ได้แบบกลับมาแล้วสมมติเราเคยเป็นแฟนกันแล้วกลับมาแล้วจะเป็นแฟนกันเหมือนเดิมนะ มันคือกลับมาเริ่มต้น เรียนรู้จีบกันใหม่อะไรประมาณนี้นะ แต่มันมีแนวโน้มที่จะดีมาก เพราะฉะนั้นคนโสดเปิ้ลคิดว่าเดือนนี้คุณจะไม่เหงาค่ะ ยังไงก็ตามคุณก็จะมีคนเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่นะ ก็เปิดใจนะ แล้วเดี๋ยวคุณจะเจอเอง ก็ทำตัวแบบมีความสุขล้านลาเนอะ พลังงานดีๆเนอะ เดี๋ยวมันก็จะมีคนเข้ามานะ ส่วนใครที่เป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ก็ต้องบอกว่า ให้โมเมนต์แบบสบายๆไปก่อน มันมีความรักอยู่ตรงนั้นนะ มีไพ่2ถ้วย เปิ้ลมองว่ายังไงก็มีความรักอยู่ตรงนั้น แต่ว่ามันเพิ่งเริ่ม บางคนเพิ่งเริ่มคุยกัน เหมือนแบบ เพิ่งคุยกันมาแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้สึก in love มากๆ เราอยากรีบร้อนความสัมพันธ์ มันยังรีบร้อนอะไรไม่ได้มากเนาะ ค่อยเป็นค่อยไปนะ บางคนเป็นรักทางไกลอย่างที่บอก มันก็ต้องใช้เวลาเรียนรู้มาเจอมาอะไรกันก่อน แล้วก็อย่าเพิ่งรีบ มันเป็นไพ่หนึ่งเยอะ มันเป็นไพ่ของการเริ่มต้นยังเบบีอยู่เลยความสัมพันธ์อะ เราต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยเขาดีจริงไหม มันไม่ใช่แบบมัวแต่ in love แล้วก็แบบอยากได้อยากได้อยากได้ โดยไม่สนใจเลยว่าจริงๆมันดีหรือเปล่า คนเราอะช่วงแรกที่เรารู้จักกันอะ มันไม่มีทางหรอกที่เราจะแสดงด้านที่ไม่ดีออกมาให้เห็นถูกปะ เราก็จะรู้สึกว่าคนนี้ดีจังเลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ ความสัมพันธ์มันจะดีได้อะ หรือว่าเราจะไปต่อคนคนนี้ได้ คือเรายอมรับข้อเสียถูกปะ แต่ทำไมเราถึงไปรักกับคนที่เรายังไม่รู้ข้อเสียเขาเลยอะ เนี่ยเราต้องถามตัวเองเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เวลาให้มากพอในการที่จะเรียนรู้คนคนหนึ่งค่ะว่าเขามีข้อเสียอะไร แล้วมันเป็นข้อเสียที่เราแบบโอเค รับได้ อย่างเงี้ย มันถึงจะไปได้นะ แต่ไม่ใช่ว่า3เดือนแรก คือทุกคนก็จะเป็นโมเมนต์ของการโชว์ด้านดีๆของตัวเองใช่ปะ มันจะไม่มีทางรู้หรอกว่าคนเนี้ยตกลงมันจะรอดหรือไม่รอด เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบนะ คนมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ถ้าเพิ่งคุย ไม่ต้องรีบ ค่อยเป็นค่อยไป แต่บรรยากาศดี มันมีความ in love อยู่ตรงนั้น ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆดูนะ ส่วนใครที่คุยกันมานานละ ถ้าเกิดใครที่คุยกันมานานละ ก็อาจจะมีมาเจอกันนะ ก็รู้สึกมันจะอาจจะมีเดท มีเจอ มีความสัมพันธ์ที่มันคืบหน้า มีความรู้สึกที่ดีขึ้น แต่มันจะยังไม่ได้ก้าวข้ามความไปแบบ จากคนคุยไปเป็นแฟนนะ มันยังคงต้องเรียนรู้กันอยู่ มันใช้คำนี้แล้วกันเนาะ แต่ใครทะเลาะเบาะแว้งกันไป จะกลับมาคืนดีจ้ะนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว มันจะมีการกลับมาคืนดีกัน บางคนใจร้อนทะเลาะเบาะแว้ง ด้วยความไม่ได้ตั้งใจอ่ะ เดือนนี้มันจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะคืนดีกัน ไม่ได้เห็นว่าใครง้อใคร อาจจะคุณง้อเขาก็ได้ หรือเขาง้อคุณก็ได้ แต่มันจะดีกันเนาะ แล้วเริ่มต้นกันใหม่ แต่พอคืนดีกันอ่ะ ก็ต้องบอกว่ามันก็ต้องนับหนึ่งเหมือนกันเนาะ มันจะมีความรู้สึกแบบ เฮ้ย มันจะดีจริงไหมวะ หรือเราจะทะเลาะกันอีกไหม อะไรแบบนี้ มันจะมีกำแพงเล็กๆอยู่พอสมควร แต่ว่าใดๆก็ตามจะกลับมาคืนดีกันค่ะ คนมีคู่เหมือนกัน ถ้าทะเลาะกันไปจะกลับมาคืนดีกันนะ แต่ก็ นั่นแหละมันก็จะมีกำแพงประมาณนึงว่าเฮ้ยดีจริงไหมจะแบบโอเคจริงไหมปรับเปลี่ยนตัวเองได้แล้วจริงๆไหมหรือว่ามันจะมีความหลอนในใจว่าเราจะทะเลาะกันไหมอะแบบเดี๋ยวเราจะทะเลาะกันอีกไหมมันจะมีเรื่องเดิมเกิดอีกไหมอะไรเงี้ยมันจะยังคงมีแผลในใจแบบนั้นพอสมควรนะก็ต้องให้อภัยตัวเองให้อภัยคู่ค่ะแล้วเยียวยาแล้วเราถึงจะกลับมารักกันได้เหมือนเดิมใช้เวลาเนาะแต่ว่ามันมีโอกาสที่มันจะกลับมาดีกันได้แน่ๆเพราะมันมีไพ่ใบนี้ reconciliation คือกลับมาคืนดีกันเปิ้ลก็เชื่อว่าคุณจะดีกันได้ถ้าคุณยังอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อนะ energy ค่อนข้างดีเปิ้ลไม่มีอะไรจะพูดเยอะคือไม่ได้ให้ห่วงอะไรมากแค่รู้สึกว่ามันจะรักกันมากขึ้นบางทีการทะเลาะเบาะแว้งของเรากับแฟนเราอะมันก็เหมือนการเรียนรู้เนาะพอทะเลาะกันไปแล้วเข้าใจกันมากขึ้นก็รักกันมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะโสดมาทั้งชีวิตเตรียมตัวเจอเลยนะจ๊ะศุกร์เจอต่างชาติหรือไทยดีคะ ไม่รู้อะคือมันได้ทั้งหมดเนาะไม่ว่าจะเป็นไทยหรือคนต่างชาติได้ทั้งหมดเนาะแต่ว่ามันจะเจอแบบกระทันหันรอดูค่ะลองเปิดใจเนาะถ้าเกิดว่าคือไพ่มันไม่ได้บอกว่าเป็นคนชาติไหนแต่เขาแค่บอกว่าเราเจอปุ๊บแล้วเราจะรู้สึก in love เราจะรู้สึกว่าเราชอบเขาเราจะเปิดใจเองโดยที่ไม่ได้มีใครมาบังคับนะถ้าเจอแล้วก็มาบอกด้วยนะคะคนวันศุกร์รอเจอเนื้อคู่เลยค่ะขอให้เจอขอให้โดนเพราะว่ามันขึ้นมาชัดนะว่า2ถ้วยนะจ๊ะ Reconciliation นะจ๊ะมันคือเนื้อคู่ถ้าโสดมาทั้งชีวิตเนี่ย Worth waiting for เลยค่ะคือเรารอมานานเราอยากเจอคนที่ใช่นะคุณจะได้เจอคนที่เข้ามาแต่อย่าเพิ่งคาดหวังเยอะเนาะคืออย่าเพิ่งแบบใช่เปิ้ลบอกว่าเดี๋ยวจะเจอเนื้อคู่พอมีใครเข้ามาปุ๊บเรารีบเทใจให้เขา 100% อย่าเพิ่งเพราะมันเพิ่งเริ่มโอเคป่ะให้ค่อยๆดูอย่างที่เมื่อกี้บอกว่า จะเจอนะแต่อย่าเร่งความสัมพันธ์เพราะว่าเรายังไม่รู้ด้านไม่ดีของเขาเลยบางทีอ่ะเราอาจจะไม่ชอบคนนี้ก็ได้แบบเจอกันแบบออนไลน์เคยเป็นป่ะเวลาเราดูออนไลน์แล้วโหลงรูปแบบ ใช้แอปประมาณ100แอปใช่ป่ะพอถึงเวลาจริงๆเฮ้ย1ไม่ตรงปก2คือเราเห็นแต่หน้าเห็นแค่นี้ใช่ป่ะบุคลิกไม่ดี2ตัวไม่ค่อยสะอาดมีกลิ่นตัวอย่างเงี้ยหรือแบบ ขี้งกสกปรกอย่างเงี้ยอะเอาจริงเหรอ ชอบจริงเหรอ ถามตัวเองใช่ไหมมันยังมีอะไรที่เราต้องโฟกัสที่เราต้องถามตัวเองอีกเยอะมากเพราะฉะนั้นเราเป็นผู้เลือกค่ะเวลาเราพูดถึงความรักความสัมพันธ์อะไม่ใช่เขานะไม่ใช่คู่กรณีไม่ใช่คนที่เราไปชอบคือเขาเป็นคนเลือกนะเราค่ะ free will คือของเราเราเป็นผู้เลือกว่าเลือกจะอยู่เลือกจะรอหรือเลือกจะพอหรือเลือกจะโสดคือเราที่เป็นผู้ตัดสินใจที่จะมีความรักความสัมพันธ์นะคะก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับทุกคนแล้วกันนะคะนี่คือความรักของคนวันศุกร์แล้วก็ครบทั้ง7วันแล้วสำหรับเดือนมีนาคมนะคะ